ครับทีนี้มาดูในรายละเอียดของมือนี้ว่า มีอะไรปัจจัยตรงไหนพันโดยภาพรวมนะครับว่า จะมีเรื่องราวชีวิตจะดีๆหรือเปล่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ดูที่เส้นชีวิตก่อนนะครับมือนี้จะเป็นคนที่มีเส้นชีวิตข้างขวาสั้นนะครับ เส้นชีวิตข้างขวาสั้นแต่ว่ามือข้างซ้ายกลับเป็นเส้นชีวิตที่ยาวปกติ หมายความว่าวิถีชีวิตคนนี้จะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ ครับมาเบิ่งในส่วนที่ผมเฮ็ดไว้เขียนไว้ให้เบิ่งนี่นะครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เอาจุดแรกนี่ก็เอาดูจาก เอาในจุดนี้ก่อนเลยนะครับเนาะจุดนี้ก่อนเนาะนี่เนาะ จุดที่เขียนว่า ชีวิตมีเรื่องร้อนใจนะใช้หนี้บุญคุณโดย ไม่ได้คนโสดเนี่ยก็คือในจุดนี้จุดที่มาร์กเอาไว้เป็นสีม่วงนี่นะครับสีม่วงที่ขีดเนี่ยครับก็คือในจุดนี้แหละที่เขียนไว้นี่ไม่ได้คนโสดก็คือสัญลักษณ์ตัว เหมือนนาฬิกาทรายที่มันบิดนี่ ออกมาจากเรือนโลกเรือนร้อนอกร้อนใจนั่นแหละนะ ก็เลยว่าชีวิตจะมีเรื่องให้ร้อนอกร้อนใจ ใช้หนี้บุญคุณประมาณนั้นนะครับ และข้างล่างเนี่ย มีหลักทรัพย์บ้านที่อยู่ที่ดินก็คือจุดนี้ มันจะอยู่ในเนินหลักทรัพย์พอดีเล็กๆนะครับ จะเป็นถนนถ้าเป็นถนนก็คือจะอยู่ ในซอยในมุม ในซอยในมุมเข้าไปลึกๆอีกทีหนึ่งอันนี้คืออนาคต แล้วก็เขียนไว้ว่าเนี่ย20อะไร27นะครับ27ขึ้นไปชีวิตจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่า มีเส้นวาสนาเกิดขึ้นข้างเส้นชีวิต นะในจุดนี้ ในช่วงที่เขียนไว้นี่ก็คือ28นะเส้นดำๆ28ข้างล่างนี่คือ20นี่แหละจุดที่เรื่องราวมันเกิดเรื่องราวขึ้นมานะครับนี่คือจุดนี้ ในจุด20นะ ตัวหนังสือก็คงจะพอมองเห็นเนาะ เนี่ยได้คู่อุปถัมภ์หรือมีคู่แล้วเครียดก็มีเพราะว่ามันสิมีเส้นตัด นะเส้นคู่ตัดไปหาชนเส้นชีวิตไปชนเส้นวาสนาเข่าเส้นสมองอีกทีหนึ่ง นะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
และในจุดนี้ที่เขียนว่าทำดีแล้วถูกมองข้ามไม่เห็นผลเนี่ยก็คือ เป็นเส้นวาสนาที่มันวิ่งทวงน้ำหนัก ปลายแหลมลงข้างล่าง นะตัวนี้ปลายแหลมลงข้างล่างแล้วก็มีเส้นสีน้ำตาล นะสีคล้ำๆเนี่ยที่ขีดไว้เนี่ยมีเส้นใจวิ่งออกมาตัดนะ เพราะเส้นน้ำหนักในหนาข้างบนวิ่งลงข้างล่างมันก็คือการเสียเปรียบคนอื่นนั่นแหละ นั่นก็เลยเขียนว่าทำดีแล้วถูกมองข้าม และจุดนี้เดียวกันก็คือเขียนว่าได้ลาภแล้วก็รักซ้อนก็พอมีเส้นซ้อนกัน แล้วก็มีเส้นลาภในฝั่งนี้ด้วยนะ แล้วก็ที่เขียนว่าเสียหายบ่อยก็คือเนี่ย เพราะว่าเส้นอาทิตย์ที่มันคด มันสายลงช่องเสียหายเนี่ย การเสียหายตัวนี้มันจึงไม่ใช่ว่าจะเกิดแค่ครั้งหนึ่งครั้งเดียว นะครับ และข้อดีมันก็มีเส้นค้ำเนี่ยเป็นลักษณะค้ำแต่ว่าตัดทะลุ คนช่วยทำให้เดือดร้อน นะมันเลยเป็นเรื่องร้อนๆนั่นแหละในชีวิตเหมือนกัน ในฝั่งนี้ชีวิตโศกเศร้าก็เพราะมันเป็นเส้นเกาะข้างเกาะบนเส้นชีวิตนั่นแหละ แล้วปลายเส้นสมองก็ตัดเข้ามาในที่เรือนลำบาก ตัดเข้ามาในตำแหน่งของเนินอังคารต่ำ เนินราหูนะครับสมองในลักษณะความคิดการตัดสินใจจึงมีลักษณะความผิดพลาดอยู่ ในเส้นชีวิตเนี่ย เส้นชีวิตกับเส้นสมองมันจะเป็นเกาะแล้วก็เส้นทะแยงตัดในตำแหน่งอายุ 20 21 ในจุดนี้มีเส้นเกียรติยศและก็มีเส้นวี่หงายขึ้น จึงเขียนว่ามีผู้ช่วยเหลือในยามลำบากอยู่เหมือนกัน นะ ช่วยเหลือเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเงินนั่นแหละนะครับเพราะมันจะมีเส้นเนี้ย เป็นเส้นลาภไอ้เส้นวาสนาคู่ข้างกันขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็แตกเป็นทรง กลวยนะตัวนี้มันก็เลยดี แต่เพียงแต่ว่าลงช่องหมดเปลือง เส้นใจก็เป็นเส้นใจที่ว่ามันเป็นขาด เป็นแตกซ้อนๆกันนั่นแหละนะ ทีนี้มาดูในมือข้างขวามีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างเส้นชีวิตสั้นเนี่ยหมายถึงว่า เจ้าตัวก็อยากเปลี่ยนชีวิตสิเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นคนที่บ่อยู่ย่อมหยุดนิ่งว่าต่อ ลึกๆแล้วในความเป็นจริงนี่คือแกสิบ่อยู่กับคนนี้เด้ คนที่คุมถุงชนนี่ แกที่หนีอยู่ ทีนี้ไปหาญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศว่าซั่น เนี่ยเส้นชีวิตมันได้มีลักษณะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไอ้จุดนี้เส้นที่มันจะลากเข้ามาจากเส้นสร้อยรัดข้อมือลึกๆนี่ จะเป็นเส้นพุทธิยาวแล้วก็มีเส้นมัสนาออกไปจากตำแหน่งจุดนี้อีกทีหนึ่ง หมายความว่าชีวิตจะต้องมีการเดินทางเกี่ยวของในลักษณะของทางไกลต่างประเทศได้ทีนี้มาเบิ่งในจุดอายุที่ มาร์กไว้ในช่วงอายุ 20 ถึง 21 นี่ก็คือเส้นนี้มา 20 อันนี้ 28 นะ แล้วมันจะมีเส้นนี้เส้นอุปถัมภ์ มาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นซ้อนมาอีกทีหนึ่ง เส้นซ้อนอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีเส้นสมองขึ้นมาอีก แตะออกมาอีก ความคิดของคนนี้ได้เป็นลักษณะที่ว่า อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นคือบุคลิกแกเป็นคนที่บ่ค่อยอยู่ บ่ค่อยนิ่งปานใดดอกเป็นคนคล่องแคล่วอยู่สักหน่อยนึงการไปการมาเดินเหินนี่เป็นคนคล่องแคล่วนะ มันมีเส้นลาภข้างเส้นอุปถัมภ์นี่ก็คือได้โชคได้ลาภมีผู้ใหญ่จัดหาให้นั่นแหละนะ แต่ว่าไอ้ตัวเส้นเนี่ยเส้นในตัวที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นเส้นหนาๆหนักๆช้ำๆคล้ำๆไม่คม ในจุดที่เกิดเนี่ยเป็นช้ำๆด้วย มือข้างขวาดูจากเบื้องจากเส้นสมองแล้วนะเป็นเส้นสมองที่โค้งลงมาหาเดือนจันทร์ปลายแหลมคมคนนี้บ่แม่นคนบู่ว่าม หรือบ่แม่นคนแข็งบ่แม่นคนแข็งกร้าวนะเป็นคนที่เชื่อฟังนั่นแหละนี่แหละมันเลยคือปัญหาที่ว่า เชื่อในสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกนะ เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นสมองบ่มาแบบนี้เนี่ย คือคิดว่าสิคุมบ่อยู่ดอก อีกอย่างหนึ่งเส้นที่มันขาดพลังไปก็คือเส้นอาทิตย์ ทั้งสองมือเลยนะ แม้ จะมีเส้น ค้ำสนับสนุนก็จริงแต่ว่าเส้นหลักๆนะ มันเลื่อนล่างเกินไปหมายถึงว่าความตั้งใจจริงความแน่วแน่เนี่ยความบ่เด็ดขาดเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นก็เลยต้องยอมคนนั่นแหละครับ เพราะถ้าเส้นตัวนี้เข้มแข็งนี่แกคือสิบ่ยอมหรอกถ้าเส้นอาทิตย์เข้มกว่านี้ชัดเจนกว่านี้นะ บวกกับเส้นสมองที่บ่โค้งลงแบบนี้แหละโอ้คงสิ บ่ยอมมาแหละ เส้นเบื้องจากมือข้างขวานี่มีเส้นวาสนารอดใจนะ เนี่ยคือมณีแล้วก็มีเส้น ลงช่องหมดเปลือกอีก การเงินในอนาคตดูท่าจะมีปัญหาอยู่นะ เพราะต้นทุนของวาสนาคือวาสนาบ่ได้ดังใจชีวิตของคนนี้นี่โดยภาพรวมถ้าอยากได้ดีนี่ ต้องหนีไปหากินหม่องอื่นหม่องไกล สิอยู่ในประเทศเจ้าของนี่คือสิบ่รุ่งบ่เบิกปานใดหรอก แม้สิมีเส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมองแต่ว่าบ่ดีตัวนี้ มันหนามันบ่คมมันเป็น ใหญ่ๆเป็น คำๆสักหน่อยนึง แล้วก็มีเส้นตัดนะครับเรียกว่า มันหนีความทุกข์ความโศกไม่พ้นนั่นเอง มื้อนี้เส้นที่มันขาดไปก็คือเส้นธุรกิจสั้นเส้นวาสนาก็สั้นเส้นอาทิตย์ก็สั้นเป็นชำรุด นะ นี่แหละคือเรื่องราวที่ว่ามันเลยบ่ค่อยได้ดังใจเพราะองค์รวมของวาสนาเนี่ยสิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ครับอันนี้มาเบิ่งภาพที่จะแชร์ไว้ให้ดูนะ มือข้างซ้ายมีเส้นคุมกันแต่ว่ามือข้างขวาบ่มีเส้นคุมกันเลยนะครับมือนี้นะ
เป็นคนที่มีเส้นในมือเยอะเยอะ
และนี่มันมีจุดหนึ่งที่สังเกตเห็นว่ามันจะเกี่ยวกับด้านของที่ทำงาน ในอนาคตน่าจะเป็นโรงงาน นะครับเป็นตึกเป็นอาคารเป็นโรงงานเป็นบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย มันจะมีเส้นในฝั่งนี้ตัดขึ้นมานะ ทำไมจึงว่าเป็นโรงงานเป็นตึกในลักษณะแบบนั้นก็ดูจากเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์แล้ว เสียไปเฮ็ดทั้งงานเป็นผู้บริหารเนี่ยมันคือสิบ่แม่นดอกนะครับ
ก่อนจบขอฝากไว้ว่า ทะทะมาโน ปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งปวง